วิชากระสุนคด ของหลวงปู่กลิ่น เรื่องเล่าเรื่องแรกคือ ตอนศิษย์ผู้ไม่เหยียบรอยเท้าอาจารย์ คนเฒ่าคนแก่และชาวบ้านที่อยู่ในละแวกวัดสะพานสูง ได้เล่าสืบต่อกันมาว่า หลวงปู่กลิ่น ท่านเป็นผู้ที่มีความกตัญญูและนอบน้อมต่อหลวงปู่เอี่ยม ซึ่งเป็นอาจารย์ยิ่งนัก จนมีชาวบ้านเล่าขานกันมาช้านานว่า หลวงปู่กลิ่น ท่านไม่เคยเหยียบรอยเท้าหลวงปู่เอี่ยม มีเรื่องเล่าต่อกันมาว่า ช่วงเวลาทำวัดเช้าและทำวัดเย็น พระและเณรจะต้องเดินไปทำวัดที่โบสถ์ หลวงปู่เอี่ยมจะเดินนำหน้า หลวงปู่กลิ่นจะเดินตามหลัง ท่านจะไม่เหยียบรอยเท้าของหลวงปู่เอี่ยม ผู้ซึ่งเป็นอาจารย์อันเด็ดขาด ท่านจะเดินเยื้องไปทางซ้ายหรือขวา หรือเวลาท่านจะขึ้นศาลาก็ตามที ท่านจะปฏิบัติเช่นนี้ตลอด ด้วยความกตัญญูกตเวทีของหลวงปู่กลิ่น ที่มีต่ออาจารย์ ทำให้ชาวบ้านไม่ว่าไกลหรือใกล้ ต่างให้ความเคารพและศรัทธาหลวงปู่กลิ่นเป็นจำนวนมาก จนชาวบ้านเรียกหลวงปู่กลิ่นว่าหลวงปู่เล็ก และเรียกหลวงปู่เอี่ยมว่าหลวงปู่ใหญ่ หลวงปู่กลิ่น ท่านเป็นผู้มักน้อยและรักสันโดษ แม้ในยามที่ท่านมรณภาพ ในย่ามของท่านมีเพียงกระดาษอยู่แผ่นเดียว เขียนว่า ของทุกอย่างไม่ใช่ของเรา ส่วนในด้านวิชาอาคม ท่านไม่น้อยหน้าใคร เช่น วิชากระสุนคด คือการยิงกระสุนให้โค้งถูกอะไรก็ได้ โดยไม่จำเป็นต้องเห็นสิ่งสิ่งนั้น ชาวบ้านละแวกวัดสะพานสูง รู้ซึ้งดี โดยเฉพาะพวกขี้เมาที่ชอบมาเอะอะโวยวายบริเวณวัด มีอยู่ครั้งหนึ่ง มีคนมาทำบุญที่วัดเป็นจำนวนมาก เมื่อทำบุญเสร็จก็แยกย้ายกันกลับบ้าน คงเหลือแต่คนเฒ่าคนแก่ ที่ส่วนมากมาสวดมนต์กันในศาลา ตกค่ำทุกคนก็จะสวดมนต์ แต่วันนั้นโอกาสดี หลวงปู่กลิ่นขึ้นมาสวดมนต์และสนทนาธรรมด้วย ในขณะที่สวดมนต์อยู่นั้น ก็ได้ยินเสียงร้องรำทำเพลงของพวกขี้เมาอยู่ข้างสะพาน สร้างความรำคาญอย่างมาก หลวงปู่กลิ่นท่านโกรธมาก ใช้ให้ลูกศิษย์นำคันกระสุนมา เมื่อได้คันกระสุนมา ท่านก็ยิงกระสุนไปที่ต้นมะขามหน้าศาลา ซึ่งอยู่ห่างจากกลุ่มขี้เมามาก เมื่อยิงไปไม่นาน เสียงขี้เมาก็เงียบหายไป สักพักกลับมีเสียงร้องครวญครางของพวกขี้เมาตามมา ไม่ช้าเสียงก็เงียบหายไปในที่สุด อีกเรื่องเล่าคือ หลวงปู่กลิ่นใช้คันกระสุนยิงเป็ด แต่กลับโดนคน ในสมัยก่อน ในคลองพระอุดม เป็นสถานที่ร่มรื่น มีสัตว์น้อยใหญ่อาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก และมีนกนานาชนิด โดยเฉพาะในวัดสะพานสูง ผู้คนมักจะมาพักผ่อน จากการทำนาหรือค้าขาย อยู่มาวันหนึ่ง มีกลุ่มชายกลุ่มหนึ่งประมาณห้าคน เป็นฝรั่งสามคน คนไทยแต่นับถือศาสนาอื่นอีกสองคน เดินแบกกระสอบพะรุงพะรังเข้ามาในวัด ในกระสอบมีนกชนิดต่างๆเต็มกระสอบ เมื่อทุกคนเห็นต่างวิ่งไปบอกหลวงปู่ เมื่อหลวงปู่กลิ่นทราบ ก็กล่าวว่านกทุกตัวเขาถึงฆาตแล้ว แต่มีอยู่ตัวหนึ่งยังไม่ถึงฆาต หลวงปู่กลิ่นจึงหยิบคันกระสุน เดินไปที่คนกลุ่มนั้น หลวงปู่ถามว่ามาจากไหน ถามเท่าไหร่ คนกลุ่มนั้นก็ไม่สนใจ หลวงปู่จึงบอกว่า ขอแลกนกตัวหนึ่งในกระสอบกับอะไรก็ได้ ได้หรือไม่ ฝรั่งคนหนึ่งได้ส่งภาษาผ่านคนไทยกลุ่มนั้นว่า ได้ แต่ขอแลกกับไก่ในวัดห้าตัวถึงจะได้นะ หลวงปู่ตอบตกลงทันที หลวงปู่กลิ่นให้คนกลุ่มนั้นเทกระสอบออกมา ปรากฏว่ามีนกเป็ดน้ำตัวหนึ่งรอดกระเสือกกระสนออกมาจากกองซากนก แล้ววิ่งไปลอยคอในน้ำ จากนั้นหลวงปู่กลิ่นจึงบอกว่าฉันไม่แลกแล้วนกตายทั้งนั้น กลุ่มคนพวกนั้นเมื่อได้ยินก็โกรธอย่างมาก แสดงความไม่พอใจ โดยการหยิบปืนขึ้นมายิงเป็ดที่ลอยคอในน้ำ แต่ยิงเท่าไหร่ก็ยิงไม่ถูก แถมเจ้าเป็ดก็ยังอยู่นิ่งๆอีกต่างหาก เนื่องจากอยู่ในกระสอบเป็นเวลานาน จากนั้นหลวงปู่กลิ่นจึงพูดว่า ปืนฝรั่งนี่ไม่ดีเลย ยิงตรงๆก็ยิงไม่ถูก สู้คันกระสุนของฉันไม่ได้ ยิงเป็ดแต่โดนคน ทันทีที่พูดจบ หลวงปู่กลิ่น คว้าคันกระสุนส่องไปที่เป็ด พร้อมยิงในทันที แต่กระสุนไม่โดนเป็ด แต่กลับมาโดนกลุ่มคนทั้งห้า คนกลุ่มนี้โดนกระสุนจนร้องครวญคราง ดูแล้วน่าเวทนายิ่งนัก หลวงปู่จึงถามว่าเจ็บไหม จากนั้นหลวงปู่จึงเดินกลับไปกุฏิ เช้าวันรุ่งขึ้น ก็มีคนกลุ่มหนึ่งนับสิบคนขนอาหารคาวหวานพายเรือมาขอพบหลวงปู่ ในจำนวนนี้มีกลุ่มคนทั้งห้าคนที่โดนกระสุนคดของหลวงปู่อยู่ด้วย ท่านจึงถามว่าหายเจ็บหรือยัง หนึ่งในจำนวนนั้นบอกว่าหายแล้ว หลังจากวันนั้นเป็นต้นมา คนกลุ่มนี้ก็มาที่วัดสะพานสูงอีกหลายต่อหลายครั้ง